สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Dead by daylight mobile กันทุกคนนะครับผม หลังจากที่ผมทำคลิปรีวิวมิเคล่าลีดไปในคลิปที่แล้วนะครับผมก็มีคนขอให้ผมเนี่ยรีวิวด่านใหม่นะผมก็คือด่านโบสถ์น้อยของบาทหลวงแคมเบลนะครับผมซึ่งเป็นด่านที่อัปเดตมาใหม่ใน patch นี้นะแล้วก็ยังให้ผมสอน combo วิธีการจู๊ก map นี้นะผมบางคนก็ไม่เคยเล่น map นี้ก็อาจจะงงๆ แล้วผมก็จะมารีวิว map นี้ให้ดูนะผมหวังว่าคนดูที่ดูคลิปนี้จบก็จะเข้าใจในด่านนี้มากขึ้นนะคือความหวังของผมนะครับผมโอเคผมจะพยายามทำให้ มันง่ายที่สุดนะครับผม โอเคแล้วนี่ก็คือหน้าตาของด่านใหม่นะครับผมโบสถ์น้อยของบาทหลวงแคมเบลตอนนี้เกมได้อัปเดตทั้งหมดมีอยู่ 10 map แล้วนะครับผมก็รออัปเดตไปเรื่อยว่าจะมีด่านไหนเข้ามาบ้างนะครับผมแล้วส่วนใครที่ยังสุ่มไม่เจอด่านนั้นสักทีแต่ว่าอยากลองไปเล่นนะครับผมผมแนะนำให้เอา offering นี้ไปนะครับผมมีชื่อว่าภาพถ่ายงานแต่งนะครับผมจะมีโอกาสที่จะส่งเราไปด่านวอร์ดวุ่นวายกับด่านโบสถ์น้อยนะครับผมจะมีโอกาส 50-50 นะที่จะได้เล่นนะครับผมก็แต่ว่าก็เอาไปดูได้ครับผมเผื่อแบบขี้เกียจสุ่มเจอแล้วอะไรเงี้ยครับผม เอาโอเคมา ก่อนการรีวิวนะผมเอาเป็นตามความเข้าใจกันนะครับผมว่าผมเอาบ้านเล็กเป็นล่างนะ โอเคส่วนการดู map เนี่ยมันแล้วแต่คนจริงๆนะแต่ว่าผมจะเอาบ้านเล็กเป็นล่างนะผมก็จะมี minimap ขึ้นมาให้ดูแบบประกอบความเข้าใจไปด้วยแล้วก็จุดสีแดงแทนตัวของผมนะผมว่าผมอยู่ตอนไหนก็คือตอนนี้ผมเกิดอยู่ฝั่งบนนะไฮไลท์ของฝั่งบนก็คือ มันเป็นด่านของตัวตลกนะผมตอนนี้ก็จะเป็นงานวัดหรือว่าเป็นสวนสนุกอะไรสักอย่างแล้วแต่คนจะเรียกนะผมก็คือฝั่งบนที่ผมเอาเป็นนะผมตัวนี้ก็จะเป็นคอกม้านะหรือว่ารถม้านั่นเอง โอเคเอาจริงด่านนี้ไม่ได้ใหญ่มากนะผมด่านนี้มันเล็กมากนะแต่ผมจะขอพาวิ่งดูก่อนนะผมว่ามันจะมีอะไรบ้างตอนนี้เรามาอยู่ฝั่งขวาบนแล้วนะผมดูตาม minimap ได้นะจะมีแมทเทพอยู่1อันนะก็คือด่านนี้จะมีแค่แมทเทพ1อันนะครับผมตรงนี้ก็จะมีเนินนะผมเรียกว่าเนินขวาแล้วกันเนินขวากลางนะผม ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ดูตาม minimap ได้นะผม ฝั่งมาเรื่อยๆ มาฝั่งล่างบ้างดีกว่าครับผมจะมี LT อยู่ตรงนี้นะ จะมี LT ด่านนี้จะมี LT อยู่2ที่นะผมโอเคแล้วก็พอเราวิ่งมาฝั่งนี้จะมีแมททึบอยู่แมททึบก็จะมีอยู่แค่อันเดียวนะผมตอนนี้เราก็ลงมาถึงบ้านเล็กนะผมซึ่งผมบอกไว้แล้วว่าผมเอาบ้านเล็กเป็นล่างนะผมก็จะมีประตูอยู่หลังบ้านเล็กอันนึงนะผมจะเรียกว่าประตูบ้านเล็กหรือว่าประตูล่างนั่นเองนะครับผมส่วนใครจะเอาบ้านเล็กเป็นบนก็แล้วแต่ความเข้าใจนะครับผม ส่วนผมถนัดเอาบ้านเล็กเป็นล่างนะมันจำง่ายดีโอเคก็จะมีแมทสี่แถวอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเนินนะผมก็เขาเรียกว่า ซ้ายล่างแล้วกันนะครับผมฝั่งซ้ายล่างนะ จะมีเนินอยู่ตรงนี้นะครับผมพอวิ่งมาฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งซ้ายละเริ่มจะเป็นซ้ายกลางนะครับผม ซ้ายกลางจะมีประตูอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งอันนะครับผม minimap ผมจะแสดงให้อยู่นะครับผมมันจะเป็นสีแดงนะ ก็คือประตูซ้ายของเรานั่นเองนะครับผมเราจะกลับขึ้นไปฝั่งบนอีกอันนี้ก็จะมีอีก LT หนึ่งนะครับผม LT บนแถวๆบนละ โอเคเราก็กลับมาประจบกันที่บนเห็นปะด่านนี้มันไม่ได้กว้างมากนะครับผมด่านนี้มันแคบมากนะคือวิ่งแป๊บเดียวก็สุดแล้วอ่ะ ก็ตรงนี้ไม่มีไม้อะไรให้เล่นเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในบ้านใหญ่เลยดีกว่า บ้านใหญ่หลักๆจะมีจู๊กเด็กเป็นหลักนะครับผม โอเคนี่สามารถจู๊กเด็กได้นะครับผมก็คือด่านนี้มันก๊อตเพราะว่าจู๊กเด็กในบ้านใหญ่นี่แหละขึ้นไปข้างบนนี่ก็สามารถกระโดดหน้าต่างตรงนี้ได้อีกนะคือแบบโคตรก๊อตอ่ะ โอเคบ้านใหญ่ก็จะมี2ชั้นนะ จะมีแค่2ชั้นนะผมจะมีแบบ พวกหน้าต่างอะไรให้โดดลงไปได้อยู่นะผมแต่ว่าชั้นที่3นี่ขึ้นไปไม่ได้นะโดนปิดกั้นนะครับผม โอเคฝั่งนี้ก็จะสามารถลงได้เหมือนกันนะ ฝั่งนี้สามารถลงได้โอ้โหโอเคตอนนี้ทุกคนก็น่าจะเริ่มเข้าใจ map หรือเปล่าไม่รู้นะครับผม <laughs> ถ้าไม่เข้าใจดู minimap ที่ผมขึ้นไว้ให้ได้นะครับผมประกอบความเข้าใจนะส่วนตี้ไหนหรือว่าคนไหนอยากเอาบ้านเล็กเป็นบนก็ได้นะครับผมได้เหมือนกันไม่ว่ากันนะครับผมมันไม่ได้ fix อยู่แล้วนะมาดูวิธีการนะครับผมก็คือเอาบ้านเล็กเป็นล่างนะครับผมเอาบ้านเล็กเป็นล่างนะถ้าเราหันขึ้นไปฝั่งบนนะครับผมก็จะตามแขนตัวละครเลยนะแล้วตอนนี้เราอยู่ตรงกลางนะครับผม ฝั่งนู้นก็จะเป็นซ้ายนะครับผมดูจากแขนตัวละครได้นะฝั่งนั้นก็จะเป็นขวาใช่ปะ ฝั่งข้างหน้าก็จะเป็นบนนะครับผมเอาบ้านเล็กเป็นล่างนะผมแต่ว่าต่อให้เราอยู่ที่ไหนของแมปเราก็ต้องเอาบ้านเล็กเป็นล่างนะผมจะทำให้เราจำง่ายมากขึ้นนะผมฝั่งนู้นก็จะเป็นขวาใช่ปะ ตรงข้างหน้าเราก็จะเป็นบนนะผมตรงฝั่งบนจะอยู่ข้างหน้าเรานะครับผมมัน feel เหมือนเข็มทิศครับผมวิธีเราดูเข็มทิศเราก็ต้องเอาฝั่งเหนือไว้ฝั่งที่มันแบบ ต่อให้เราไปไหนมันก็ยังเหนืออยู่เหมือนเดิมอ่ะ <laughs> ถ้าเรามาฝั่งนี้นะผมก็แสดงว่าเราอยู่แถวๆซ้ายล่างนะครับผม เรามาฝั่งซ้ายแต่แล้วก็อยู่ข้างล่างนะผมเขาเรียกว่าซ้ายล่างนะตรงนี้ก็จะเป็นเนินนะผมซ้ายล่างตัวนี้ที่ผมเรียกนะครับผม ก็จะไม่มีไม้นะ <laughs> โอเคครับผมแล้วผมก็มีบททดสอบให้ทุกคนลองตอบนะครับผมว่าตรงที่ผมยืนเนี่ยมันคือตรงไหนของแมปนะครับผมให้เวลา3วิในการคิดแล้วก็ตอบนะ หวังว่าทุกคนจะตอบได้นะผมฝั่งนี้ก็คือฝั่งซ้ายนั่นเองนะครับผมตรงมีประตูนะมีประตูเป็นแลนด์มาร์ค โอเคก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับผมจะให้ทุกคนลองคิดแล้วก็ตอบมานะผมว่าตรงนี้มันคือตรงไหนของ map นะครับผมให้เวลา3วิในการคิด โอเคเรามาเฉลยกันดีกว่านะครับผมฝั่งนี้ก็คือฝั่งขวาล่างของเรานั่นเองนะครับผมสังเกตว่าด่านนี้จะมีแค่แมททึบอยู่ที่เดียวนะก็คือขวาล่างของเรานั่นเองนะครับผมในการจำนะ มาอยู่ที่สุดท้ายแล้วนะตอนนี้ก็คือต้องคิดแล้วนะครับผมว่าตรงนี้คือตรงไหนนะมีสวนสนุกมีแมทเทพนะ ก็โอเคผมให้เวลา3วิในการตอบแล้วกันตรงนั้นก็แมทเทพนะครับผม เฉลยนะครับ ตรงนี้ก็คือฝั่งบนนั่นเองนะครับผม ถ้าทุกคนตอบได้ก็แสดงว่าผ่านแล้วนะ คือผ่านแล้ว โอเค หลังจากที่เราทำบททดสอบแล้วก็จำ map ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะไปดู ที่เล่นกันดีกว่าว่าจะมีแมสแล้วก็ไม้อยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับผม ใน map ที่ผมทำเนี่ยจะมีแค่แมสหลักๆ ซึ่งเป็นแมส LT แมสเทพ แมสทึบ หรือว่าแมส4แถวนะ แล้วก็พวก safe zone เนี่ยจะไม่มีนะครับผม เราก็จะมาดูกันว่าเนี่ยบ้านเล็กจะมี safe zone อยู่ตรงนี้อันนึงสามารถจุกกระต่ายได้นะครับผม ถ้าเราวิ่งมาตรงนี้ปกติจะมีไม้อยู่ตรงนี้นะ ถ้ามีไม้อยู่ตรงนี้จะมีหน้าต่างอยู่ตรงนี้นะครับผมสามารถ combo ได้แต่ว่าตอนนี้ผมสุ่มมาเนี่ยมันไม่เจอไง มันเป็น <laughs> บางทีก็มีโอกาสสุ่มที่ไม่เจอ combo ตรงนี้ได้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นแมสสี่แถวนะทุกคนก็น่าจะรู้จักอยู่ดี ฝั่งเนินซ้ายล่างจะไม่มีไม้นะครับผม จะไม่มีไม้ให้เล่นแต่ว่าจะมีเครื่องปั่นไฟตรงนั้นอันนึง แล้วก็จะมีไม้อยู่ตรงฝั่งซ้ายตรงนี้ครับผม แต่ว่าบางทีก็จะไม่มีนะ โอเค ถ้ามันมีไม้ตรงนี้ก็แสดงว่าจะไม่มีไม้ตรงนี้ครับผม แต่ว่าถ้ามันมีไม้ตรงนี้แล้วก็มีหน้าต่างตรงนี้ ไม้ตรงซ้ายจะไม่มีครับผม แต่ว่าอันนี้ก็จะมีไง มันก็จะมีครับผม สามารถ combo ได้ แต่ว่าฝั่งซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นกองขยะไม่มีไม้ โอเค กองขยะไม่มีไม้ ตรงนี้จะเป็นจุกเด็กนะครับผม สามารถจุกเด็กได้ แต่ว่าในบ้านใหญ่นี้จะไม่มีไม้ ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางจุกเด็กมากกว่านะครับผม ถ้ามีไม้ตรงกลางนี้ก็จะก๊อตไปหน่อยนะ โอเค มาเดี๋ยวผมจะพาวิ่งรอบบ้านเลยดีกว่าว่ามันจะมีไม้บ้างหรือเปล่านะ ถ้าเรามาวิ่งมาฝั่งมุมตรงนี้ครับผม มุมขวาตรงนี้ก็จะมีไม้รถบัตรลัดตรงนึงนะ ตรงนี้จะเล่นยากนิดนึงนะ ต้อง stun ให้ได้ครับผม โอเค เรากลับลงไปเล่นดูฝั่งล่างดีกว่าครับผม ฝั่งล่างจะมีไม้อยู่ตรงนี้แผ่นหนึ่งนะผม ก็คือมันจะมีไม้อยู่ตรงนี้แผ่นหนึ่งแล้วก็จะมีไม้อยู่ตรงนี้แผ่นหนึ่งนะ ถ้ามันจะสลับกันนะครับผม ถ้ามีตรงนี้ก็จะไม่มีอีกตรงนึงนะครับผม โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะรอบบ้านใหญ่ครับผม เราจะวิ่งขึ้นไปดูข้างบนเลยดีกว่าครับผม มาดูข้างบนตาม minimap นะครับผม ตรงนี้จะเป็น LT LT ทำให้เราสามารถจุก combo ได้ครับผม โอเค แต่ว่าฝั่งนี้จะไม่มีไม้เลยนะครับผม จะเป็นเศษขยะที่เอาไว้หลบพวกขวานหลบพวกปืนเลยได้ครับผม ฝั่งบนจะมีไม้อยู่ตรงนี้1แผ่นนะ จะมีไม้อยู่ตรงนี้1แผ่นนะครับผม โอเค ก็สามารถลดบัตรลัดได้ แต่ว่าบางทีมันอาจจะสุ่มมาเกิดฝั่งนี้บ้างนะผม ตรงนี้จะมีนะ บางทีนะ มันจะสุ่มมาเกิดนะผม โอเค ตอนนี้ก็ ฝั่งบนก็ไม่มีอะไรมากครับผม ไม่มีแมสให้เล่นนะ มีแค่ ไม้ลดบัตรลัดนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น รถม้า ผมเรียกว่ารถม้าแล้วกัน โอเค ตรงนี้มันกระโดดได้นะผม ตรงนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะผม มันคือหน้าต่างนั่นเอง สามารถทำให้เรากระโดดได้นะครับ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้ครับผม ฝั่งบนก็จะมีประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีไม้ตรงนี้นะผม ระหว่างบนกับ LT ตรงนี้มันจะเชื่อมกันนะ จะมีไม้ตรงนี้บางทีก็จะมีตรงนี้นะผม มันจะสลับกันนะ มันจะเกิดสลับกันนะผม โอเค ถ้าไม่มีตรงนี้ก็จะไม่จะมีตรงนี้นะผม ผมพูดนี่ลิ้นพันไปหมดละ โอเค เข้าแมทเทพของเรากันเลยดีกว่านะผม แมทเทพนี่มีน้อยใช้น้อยนะ <laughs> เพราะว่ามีแค่แมทเดียวใน map ไง บาง map ก็เยอะเยอะเกินอ่ะ ตรงกลางนี่จะไม่มีอะไรเลยนะ คืออย่าไปเล่นเลยครับผม โอเคไปเราก็วิ่งมาอยู่ฝั่งขวาผมฝั่งขวาจะเป็นเนินครับผมแล้วก็จะมี LT อยู่ตรงนี้นะ ทำให้เราก็ ยื้อเวลาได้ <laughs> ผมว่าไม่ได้นานนะโอเค ฝั่งตรงนี้นะครับผมถ้าเราวิ่งขึ้นมา ลงไม่ใช่ดิลงมาข้างล่างตรงนี้จะมีแมททึบอยู่ตรงนี้1อันนะด่านที่จะมีแมททึบแค่อันเดียวครับผมแมท LT 2แล้วก็แมทเทพ1นะครับผมแล้วก็แมท4แถวนี้ก็จะมีแค่1อันนะครับผมโอเคก็จะมีประมาณนี้นะผมไม้ที่ทั้งหมดใน map นี้มี ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามันเป็น map เล็กๆเองนะ <laughs> คือต้องเล่นใช้สอยอย่างมาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับผมก็คือการสอน combo นั่นเองผมจะเริ่มจากบ้านฟ้าเลยแล้วกันนะหรือว่าบ้านเล็กบ้านเต่าอะไรก็แล้วแต่ทุกคนจะเรียกนะผมมาเราจะมาเริ่มกันที่บ้านนี้เลยบ้าน basic โอเคแล้วผมถ้าเราโดนไล่มานี่ผมจะขอยกตัวอย่างเป็นตัวเดินตีปกตินะครับผมไม่ใช้ skill นะจะได้ให้ทุกคนแบบเห็นภาพได้ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็ในการจุกแต่ละรอบมันจะจุกไม่แบบนี้ 100% นะผมบางคนก็อาจจะไปเจอคนที่เล่นเป็นหน่อยนะครับผมโอเคถ้าเขาก้าวเข้ามาแบบนี้นะผมมองดูครับผมมีกั้นหน้าต่างนะเราสามารถ combo เล่นกับแมสตรงนี้ได้ครับผมแมสตรงนี้คือเล่นกับกระต่ายคือสบายเลยนะครับผมในการจุกแบบจุกจริงๆจะไม่ง่ายแบบนี้นะครับผมต้องไปเอาไปปรับใช้กันดีกว่านะ คือผมจะเป็นแนวทางในการวิ่งแล้วกันนะครับผมส่วนใครจะเอาไปปรับใช้ยังไงก็ <laughs> ตามสะดวกเลยครับผมนะครับผมถ้าเรา วนจนเสร็จแล้วใช่ปะเราก็จะพับตรงนี้ครับผม พับเพื่อลดบัตร ฆาตกรนี่จะมีบัตรลัดครับผมแล้วก็วิ่งมาต่อตรงนี้เลยนะ คือตรงนี้จะมีไม้เชื่อมต่อกันนะครับผมมันจะมีไม้แล้วก็จะมีหน้าต่างตรงนั้นนะบางทีจะสุ่มมาไม่มีหน้าต่างแล้วก็ไม่มีไม้ตรงนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับผมอันนี้คือผม มานะครับผมก็สามารถกระโดดได้ตรงนี้ โอเคพอเขาก้าวข้ามมานะครับผมตรงนี้จะไม่มีไม้นะครับผมถ้ามันมีหน้าต่างนะตรงนี้จะไม่มีไม้แล้วก็สามารถที่จะกระโดดจุกเด็กตรงนี้ได้ต่อครับผม ก็คือฆาตกรเขามีกั้นหน้าต่างแล้วก็ เขาต้องก้าวข้ามอยู่แล้วใช่ปะตรงนี้ครับผมแล้วก็รอแป๊บนึงนะก็กระโดดตรงนี้ครับผมตรงนี้จะเป็นจุกเด็กที่ต่อให้มีกั้นหน้าต่างก็เล่นได้ครับผมเมื่อเขากั้นตรงนี้เราก็สามารถกระโดดตรงนี้ได้ครับผม เพราะว่าเขากั้นอีกอันนึงตรงก็จะหายครับผมเราขี้เกียจเข้าบ้านใหญ่ใช่ปะแล้วก็ combo กับ LT ตรงนี้ได้ครับผมเห็นปะมันจะเป็น combo แบบทอดๆกันเลยอะแต่ว่าตอนนี้คือฆาตกรหลงผมไปแล้ว <laughs> โอเค <laughs> เนี่ยคือเนี่ยโอ้โหเขาก้าวข้ามแบบกั้นหน้าต่างเลยแล้วก็กลับไปเล่นจุกเด็กได้ครับผมมันจะ combo กันนะ ถ้าไม่โดนแก้ก็บอกเลยว่ายาวๆตรงเนี้ย แต่ว่ามันอาจจะเล่นไม่ได้กับบางตัวเช่นพวกกระต่ายพวกปืนอะไรเงี้ยนะผมต้องเอาไปปรับใช้ก็ได้นะตรงนี้ผมสามารถเอาไว้ลดบัตรลัดได้นะสมมติเราเล่นหน้าต่างจนบัตรลัดเขาขึ้นแบบขึ้นแล้วแล้วก็เอามาลดตรงนี้ได้ครับผม สมมติเรามาแล้วก็พับตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเคตรงนี้มันจุกไม่ได้นานนะผมเอาไว้ลดบัตรลัดก็พอพอเราลดเสร็จแล้วก็กลับมาวิ่งตรงเดิมได้ครับผมผมว่าทันนะเนี่ย โอเคเห็นปะมันทันครับผมก็ไปเรื่อยๆวนยาวๆบอกเลยวนยาวๆ ก็แล้วแต่ตัวที่จะเจอด้วยนะครับผมถ้าเป็นตัวแบบพวก trapper ก็อาจจะโดนดักทางได้ครับผมอาจจะไม่เดินตามง่ายแบบนี้ข้างบนก็จู๊กได้ครับผมข้างบนก็มีหน้าต่างเหมือนกันเห็นปะ <laughs> มัน combo กันได้แล้วครับผม โอเคมันแบบถือว่าเป็นจู๊กเด็กได้เลยแล้วกันนะครับผมจู๊กเด็กก็คือเป็นจู๊กที่แบบมันจู๊กง่ายๆแล้วกัน จู๊กไม่ต้องใช้ทักษะเยอะครับผม <laughs> ก็แค่วนไปเรื่อยๆถ้าเป็นเกมจริงอาจจะไม่ง่ายแบบนี้นะผมก็ทุกคนก็ลองเอาไปปรับใช้กันได้ครับผมผมจะมาแนะนำกัน แนวทางการวิ่งแล้วกันนะครับผมถ้าเรามาตรงนี้สามารถวิ่งมากระโดดตรงนี้ได้ต่อครับผม กระโดดได้ยาวๆเลยนะเห็นปะ บอกเลยถ้าเจอ The Clown นี่ก็ฉีกแบบนี้เลยครับผมฉีกยาวๆครับผมฉีกยาวๆตรงนี้ก็แม่เทพ <laughs> บอกเลย คือมันยาวๆอ่ะก็หน้าต่างคือไม่ช่วยครับผมมาตรงนี้บัตรลัดขึ้นก็พับเลยครับผมพับเพื่อลดบัตรลัดเขานะบัตรลัดก็คือสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผมบัตรลัดก็เวลาที่ฆาตกรเนี่ยไล่เราไม่ทันหรือว่าไม่ได้ตีสักทีครับผมเกมจะทำให้เขาแบบเดินเร็วมากขึ้นนะครับผมเราก็ต้องพับไม้หรือว่าให้เขาพังไม้เพื่อจะทำให้เขาแบบเดินปกติครับผมก็คือเขาไล่เราไปเรื่อยๆเขาจะเริ่มแบบเดินเร็วขึ้นไงคือเริ่มเดินเร็วขึ้นครับผม โอเคแล้วแล้วก็ลดบัตรลัดไปเรื่อยๆครับผม เนี่ยครับผมก็วิ่งประมาณนี้ครับผมส่วนใหญ่จะเน้นไปที่บ้านใหญ่แล้วกันนะ ตรงนี้ครับผมบ้านใหญ่ก็คือเป็นจู๊กเด็กอีกอันนึงเลยนะเนี่ยเราก็ดูระยะห่างครับผม ถ้าระยะห่างมันได้อยู่เราก็ฉีกเลยครับผมเห็นปะเดี๋ยวคราวเขาไม่ควรวนนะ นี่ครับผมแล้วก็โดดตรงนี้ได้ต่อแล้วก็ยังสามารถฉีกเข้าบ้านใหญ่ได้อีกทีนะเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่เจ็บนะครับผมอุ้ยโอ้โหแหลกอะไรวะเนี่ย <laughs> เครื่องร้อนโอ้โหปิง30ไหวไหมก่อนเครื่องโอ้โห จะมารีวิวซะหน่อยเครื่องกระตุกเชียว โอเคก็จะน่าจะมีประมาณนี้นะสำหรับการ combo ในด่านนี้ครับผมก็ไม้ก็ รอบบ้านใหญ่นี้เอาไปลดบัตรลัดมากกว่านะ ถ้าสมมติเราไม่อยากกระโดดหน้าต่างเราสามารถเล่นข้างบนได้ครับผมชั้น2นี่เล่นได้นะแต่ว่าอาจจะต้องใช้จิตวิทยานิดนึงนะผมเพราะว่าตรงนี้มันก็โดดลงได้นะ ตรงนี้ก็มีหน้าต่างได้ครับผมรอให้เขามาก็กระโดดลงไป ถ้าเขาตามมาแบบนี้ก็ <laughs> combo ยาวๆวน loop ครับผมวน loop ถ้าไม่เจอ trapper วาง trap กั้นนะไม่ก็แบบโคตร The Hag อะไรเงี้ย ถ้าเขาไม่กั้นหน้าต่างแล้วก็ <laughs> วนกลับไปโดดได้เรื่อยๆครับผม เนี่ยโดดได้เรื่อยๆครับผมยาวๆเลยตรงเนี้ย <laughs> คือถ้าไม่กั้นหน้าต่างก็ยาวๆตรงเนี้ย เดี๋ยวผมว่าในอีกไม่ช้าเขาน่าจะ มีการเพิ่มไอ้พวกประตูที่มันถีบได้ของฆาตกรมานะ ประตูที่แบบพังจุกเด็กอะไรเงี้ย โอเคถ้ามาแบบนี้ก็กระโดดได้ต่อครับผม รอนิดนึงก็กระโดดครับผมเขาก็จะตามมาบนลูปแบบนี้ก็สบาย ในก็อีกกรณีที่เขาแบบว่าไม่กระโดดตามเราเขาก็จะลงสามารถลงไปดักเราได้ครับผม เราต้องดูดีๆนะเห็นปะ เราจะดูไฟเขาลงไปดักเราได้นะครับผมก็ระวังนะวิธีการเล่นของฆาตกรไม่เหมือนกันทุกคนนะครับผม เอาไปปรับใช้กันดีกว่านะโอเค มา ก็จะมีประมาณนี้ครับผมสำหรับการจู๊กเด็ก แล้วกันเรียกว่าจู๊กเด็กไม่เรียกว่า combo นะมันเรียก combo ได้ปะน่าจะเรียกได้นะเพราะว่ามันสามารถ combo กับ LT กับพวกแบบรถม้าได้ครับผม โอเค เนี่ยว่าเขาสามารถลงแล้วก็ขึ้นลงแล้วก็วนแบบนี้ครับผมวนบ้านใหญ่ยาวๆวนบ้านใหญ่ยาวๆนะผมโอเคเราเข้ามาแล้วก็ กระโดดไปแบบนี้ครับผม จู๊คเด็กโคตร god อ่ะอีกหน่อยก็น่าจะเพิ่มประตูมาให้เขาถีบแล้วนะ โอเคก็จะมีประมาณนี้ครับผม โห บอกเลย ตรงเนี้ยผมสามารถวิ่งเพื่อจะเข้าแมทเทพตรงนั้นได้ต่อแล้วเนี่ย มัน combo ได้เรื่อยๆนะแต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันโอเคน่าจะมีประมาณนี้นะผมสำหรับการรีวิว map แล้วก็สอน combo แบบคร่าวๆนะครับผมโอเค ไปครับผมเราโดดลงหลุมเลยหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผมไปแล้วโดดลงหลุมไปเลย <laughs> โอเค ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้